เด็กๆค่ะ Good afternoon student ได้เวลาแล้วค่ะ หมวกขันษาของคุณครูนี้นะคะ จะมีเบอร์ของทุกคนอยู่ในนี้ เดี๋ยวคุณครูเรียงตามหมายเลขที่นะคะ หมายเลข1เชิญค่ะ ล้วงเลยค่ะ มาตบมือหน่อยค่ะ ได้ของบวรนั่นเองส่งมอบให้ค่ะ
โอเค
โอเค หมายเลข2มาเลยลูก ขอเชิญคู่บ่าวสาวมาถ่ายรูปร่วมกันค่ะ <laughs> อาเจได้ของดารินนะลูกมอบเลยเลยค่ะ มอบให้เลยค่ะ มอบไปเขาที่ดาริน3ค่ะ โอเคหมายเลข3มาแล้วนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ส่งมอบค่ะ ส่งมอบของฝันค่ะลูก โอเค ของกล้องได้ของอำพลนะลูกนะ ปะสี่เชิญค่ะล้วงค่ะ ของไก่ทองนะคะ ได้ของเพื่อนสาวค่ะเพื่อนสาวมอบให้ของเพื่อนสาวค่ะ โอเคตบมือให้ไก่ทองหน่อย เชิญค่ะ5โอ้โห มนุษย์ลิงนั่นเอง ล้วงดีๆค่ะ อ่านออกไหม บวรได้ของณเดชน์นะคะ ส่งมอบค่ะ มาเลยตีลังกามาค่ะ คนนี้ต้องตีลังกามาค่ะ มาเลยค่ะ โอ้โหโอ้โห นี่ อ่านออกไหม โอ้โหอันนี้คนกันเองตบมือหน่อยกันดั้มได้ของพี่แสนดีตบมือหน่อย โอเคมาอวยพรให้เพื่อนหน่อยอวยพรให้เพื่อนหน่อยกล้องอวยพรให้เพื่อนหน่อย โอเค มา ของวันชัยได้ของคุณนะคะ ยิ้มจะอวยพรให้คุณอวยพรให้วันชัยหน่อย
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหซื้อหวยแล้วเหรอ <laughs> วันชัยซื้อหวยแล้วเหรอลูก โอเค โบได้ของโบได้ของใครคะลูกปาล์มปาล์มอวยพรให้โบหน่อยลูก ไม่มีไข้ด้วยโอเคขอบคุณโบปาล์มหน่อย ขอบคุณค่ะหอมแก้มทีนึงก่อน <laughs> เอาไป อันนี้เป็นแปลกนะพี่แสนดีได้ ของกันดั้มและกันดั้มก็ได้ของพี่แสนดีเอากันดั้มอวยพรพี่แสนดีหน่อย เฮียดิวอวยพรให้น้องลูก โอเค จ้า มาแล้วหมายเลข13คนสุดท้ายของห้องนะคะ คุณได้ของ วันชัยนะลูกคุณอวยพรให้วันชัยหน่อย
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โตไวๆด้วย
โตไวๆด้วยโอ้โห โอเค ไกลอวยพรให้ดารินหน่อยเขาได้ของหนู อย่ามาสวยกว่าฉันนะบอกสิ <laughs> เอาอวยพรให้เพื่อนยัง เอา
ไก่อายไก่
มีความสุข กอดด้วยกอดดารินด้วย หอมดารินด้วย ดารินหอมไก่ด้วย หอมสิดารินหอมเลยหอมหน้าผากจุ๊บหนึ่ง จุ๊บหนึ่งเร็ว1 2 3อ๋อบวรอยากโดนดารินหอมมั้งใช่ไหมบวรอยากโดนดารินหอมมั้งใช่ไหม <laughs> เด็กๆมีความสุขไหมคะ มานะ ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย ให้ครูดูถ่ายด้วย สุดท้ายเลย สุดท้ายเลยเด็กๆสุดท้ายเลยปฐมวัยครูเก่งมองกล้องลูก1 2อ้าว มองกล้องเราของฝันตั้งไว้1 2 3ปฐมวัยครูเก่งโรงเรียนวัดท้ายหาดคอยเทียเสง สวัสดีปีใหม่มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายเจอกันปี 2560 เท่าไหร่ลูก 68 เก่งมากทุกคนทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองนะลูกนะ บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย ไหนใครติดตามไปดูช่องครูบ้างเนี่ย ได้เห็นตัวเองไหม แล้วตัวเองเป็นไงสนมากตั้งใจเรียนเปล่า ตั้งใจอ่ะเดี๋ยวเราวางของไว้ก่อนนะลูกเพราะว่าคุณครูจะแจกขนมที่ผู้ปกครองซื้อให้เนี่ยกลับบ้านทุกคนเลย ใครอยากได้ขนม ใครอยากได้ขนมนั่งลง